วันนี้มาเจอกับครูเอ็มเหมือนเช่นเคย วันนี้ครูเอ็มมีเรื่องของลิมิตม.5 มาฝากนะครับ คำว่าลิมิตนะครับ สรุปสั้นๆก็คือค่าเข้าใกล้นะครับ อย่างเช่นว่า ค่าเข้าใกล้2เนี้ย มันก็จะมีลูกศรเข้าทางซ้าย แล้วก็เข้าทางขวานะครับ เหมือนตัวอย่างข้างบน ซึ่งวันนี้ จะเน้นหนักทางเรื่องการหาค่าของลิมิตนะครับ การหาค่าของลิมิตก็คือการแทนค่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ จะหาค่าของลิมิตได้ก็คือการแทนค่านั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างครับ เขาบอกว่าจงหาค่าของลิมิตต่อไปนี้ ถ้าลิมิตหาค่าได้นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่ 1.1 ครับ เขาบอกว่า ลิมิต 8x ลบ 5 เมื่อ x เข้าสู่ 0 นะครับ หายังไง หลักการเดียวเลยครับ ก็คือการแทนค่าก็คือ 8 คูณกับ x เข้าสู่ 0 เราก็แทนค่าเป็น 0 เลยนะครับ ลบ 5 นั่นเอง คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ 8 คูณ 0 ก็คือ 0 คำตอบก็คือลบ 5 นั่นเอง เสร็จแล้วครับ ง่ายไหม นี่ครับ เราแทนค่า x เข้าสู่ 0 นี่ครับ เราก็แทนค่าเป็น 0 เลย สบายมาก โอเคครับ ดูตัวอย่างที่ 2 ครับ เพราะว่าลิมิต 5x กำลัง 2 บวก 7 เมื่อ x เข้าสู่ 5 นะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปใน x เลยครับ 5 ก็คือ x เข้าสู่ 5 ก็คือ x เป็น 5 กำลัง 2 บวก 7 นะครับ ก็คือ 5 คูณกับ 5 กำลัง 2 คือ 25 บวก 7 5 5 เป็น 125 บวก 7 เป็นเท่าไหร่ครับ พิมพ์มานี่ เขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เป็น 132 นั่นเอง เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ก็คือตรงนี้ครับ เขาบอกว่า x เข้าสู่ 5 นะครับ เราก็แทนค่า x ตรงนี้ครับ เป็น 5 5 กำลัง 2 ก็คือ 25 25 คูณ 5 เป็น 125 125 บวก 7 เป็น 132 นั่นก็คือคำตอบแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับสำหรับลิมิตก็คือ สรุปก็คือค่าเข้าใกล้ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการหาค่าของลิมิตนะครับหัวใจของเขาก็คือการแทนค่า เหมือนตัวอย่างทั้ง2ข้อที่ผ่านมานะครับ ส่วนข้อ3พี่เอ็มให้ ทำเองนะครับ จะได้เก่งๆนะครับ สำหรับวันนี้ครูเอ็มก็มีมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ให้ทุกๆคนน้องๆทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะ แชร์ให้กับ เพื่อนๆนะครับ ได้เรียนรู้ได้ทบทวนนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์ ยิ่งพวกเรา กด Subscribe มากนะครับ YouTube ของเราก็จะ โฆษณาให้เรามากขึ้นนะครับ ความรู้นี้ก็จะแพร่กระจายไปมากขึ้น วันนี้ก็มีมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ